สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ
ของโถ
นี่ เราจะมาแกะพัสดุจากคุณแม่ปิยวดีนะคะนี่
ครับ
รับมาสองวันแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้มีเวลาแกะเลยวันนี้ก็จะมาแกะ
มี ลายดอกนะครับ
ลายจุดไม่ใช่ลายดอก
นี่ นี่นะครับ
โอ้
นี่นะครับนี่ นี่อันนี้เป็นเป็นเสี้ยนะครับ
เสื้อ เสื้อไม่ใช่เสี้ย
นี่นะครับ
สวยนะคะสวยๆเลยโอ
นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ
้ เสื้อกีฬานะคะเสื้อกีฬา อากาศร้อนใส่เสื้อกีฬาเย็นสบายนะคะ
นี่ครับกางเกงนะครับกางเกงกางเกงใน
โอ้สนุปปี้
นี่ครับ
กางเกงนะคะ
อันนี้เป็นเสื้อนะครับนี่เป็นเสื้อนะครับ
เสื้อโอ้ สวยมากเลยนะคะ
แล้วก็นี่อีกหนึ่ง ชุดนะครับนี่นี่เป็น
เสื้อเหมือนกัน
นี่นะครับเสื้อเหมือนกันนะครับเสื้อสวยๆเลยนะครับนี่
สวยมากเลยนะคะ
ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับนี่
ด้านหลังกลับหัวลง
นี่นะครับนี่
<laughs> นี่นะคะลายสวยมากเลยนะคะแล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะเนาะ
ครับมีหญ้าด้วยนะครับ
หญ้า จากแม่ปิยวดีนะคะ
ก็ให้กินไปหมดเยอะแล้วนะครับ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูหญ้านะคะ อ่าหญ้าก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะหญ้า เราก็ให้กินไปแล้ว อ่า นี่นะคะเป็นหญ้า ที่แม่ปิยวดีนะคะท่านสั่งให้แม่กำไรนะคะ นี่หญ้าเราก็ให้กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เฮ้คนสวยก็อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะไม่ได้เข้าป่า สับปะรดของเราก็มาแล้วนะคะนู่นทางด้านนู้นนะคะสับปะรด กว่าจะได้ทานกว่าจะถึงคิวนี้จองคิวนานนะแม่แม่ สับปะรดก็มาแล้ว อร่อยไหม นี่นะคะคนสวยวันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ อ่ะยังไงก็ขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะคุณแม่ปิยวดีนะคะที่ส่งเสื้อผ้านะคะแล้วก็สั่งหญ้าใบข้าวนะคะมาให้กับแม่กำไรนะคะ ขอขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งปรารถนานะคะสาธุบุญนะคะ ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อน จ้าก่อนเร็วๆ เออเอาอีกเอาอีก จ้าก่อน เสียง จ้าเร็วๆ อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ